สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันแนนวรวิตาจันหุ่นค่ะ รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะคะ และวันนี้นพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โรงแรมอัศวรรณจังหวัดหนองคายค่ะ เพราะว่าวันนี้ที่นี่นะคะเขามีหนึ่งกิจกรรมพิเศษค่ะ ที่เรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ กับกิจกรรมการเสริมสร้างศักยภาพผู้นำชุมชนค่ะ ซึ่งดำเนินการโดยฝ่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตและชุมชนการเคหะแห่งชาตินั่นเองค่ะ เพื่อที่จะเสริมสร้างทักษะการเป็นผู้นำให้กับผู้เข้าร่วมการอบรมนะคะ เพื่อที่เขาเหล่านั้นจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนของตนเองนั่นเองค่ะ กิจกรรมวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราไปชมภาพบรรยากาศพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ยเป็นพฤติกรรมของคนไทยสวัสดีและยังไม่สวัสดีตอบเลยนะครับสวัสดีครับ ใครเอ่ยสวัสดีขอให้ถูกหวยทุกงวดเลยนะครับนั้นใครที่ไม่เอ่ยสวัสดีขอให้แก่ไวตายไวนะครับ นะครับก็อันดับแรกเลยนะครับวันนี้ดีใจกับรุ่นนี้อาจจะเป็นหลายๆรุ่นแล้วแล้วก็ท่านโปรดระวังนะครับอบรมมาหลายรุ่นเมื่อสามเดือนที่แล้วไปอบรมที่จังหวัดระยอง นะครับวัยขนาดท่านนี่นะครับมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะอะไรครับหัวเราะมาก วันนี้ท่านจะเป็นรายที่สองนะครับ นะครับแล้วเขาก็ไปพักที่โรงแรมอยู่ห้องหนึ่งผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่ที่เขาเสียชีวิตผมถูกลอตเตอรี่ห้าใบ ผมก็เลยไปทำบุญถวายสังฆทานให้เขานะครับวันนี้ก่อนจะอบรมถามนิดนึงครับเพราะว่ากิจกรรมผมมันจะมีครั้งมีการสนุกสนานเดี๋ยวท่านจะเหนื่อยเกินไปไม่เหมาะกับวัยถามนิดนึงครับผมจะเริ่มตั้งแต่ใครบ้างครับตอนขณะนี้อายุหกสิบปีพอดีขอมือนิดนึงครับ โอ้คุณพ่อแข็งแรงนะครับ หกสิบเอ็ด หนึ่งท่านหกสิบสอง หนึ่งท่านสองท่านสามท่านหกสิบสาม โอเคหกสิบสี่ มีสามท่านสี่ท่านหกสิบห้า แข็งแรงนะครับหกสิบหก โอเค หกสิบเจ็ด หนึ่งท่านหกสิบแปด โอ้โหเยี่ยมเลยหกสิบเก้า โอ้ยคุณพ่อแข็งแรงนะครับเจ็ดสิบ โอ้เยี่ยมเลยผมให้กับคนเจ็ดสิบหน่อยครับ ขอมือคนหกสิบแปดหน่อยครับขออีกครั้งหนึ่งหกสิบแปด หนึ่งท่านสองท่านขอบคุณครับ วันนี้ผมได้เพื่อนแล้ว นะครับเพราะวันนี้คนยืนอยู่ตรงนี้ก็ หกสิบแปดครับ อืม หลายคนบอกเป็นไปได้ยังไง ผมเป็นคนที่ไม่มุ่งอบายมุข เน้นที่อวัยวะ พอบอกอวัยวะเนี่ยคนมันขำ ผมรู้นะคิดอะไรอยู่ ถ้าคิดเหมือนผม ถ้าเรื่องเหมือนผมแหละ อวัยวะของผมคือหนึ่งใบหน้า สอง ดวงตา สาม ฟัน หกสิบแปด นะครับ ฟันดูนะครับ ไม่ได้ติดกาวตาช้าง ผมเป็นคนที่เหล้าบุหรี่กาแฟไม่เคยดื่มเลยตั้งแต่เล็กจนโต กินอย่างเดียวซกเล็ก นะครับ วันนี้ใครที่บอกว่าไม่ถึงหกสิบแล้วบอกว่าทำไม่ได้ไม่จริงหรอกครับ เพราะเราขี้เกียจ วันนี้ผมจะไม่บอกนะครับ คนนู้นแข็งแรง คนนี้แข็งแรง นี่แหละครับ ตัวจริงเสียงจริงยืนอยู่หน้าคุณ หกสิบแปด นะครับ อันนั้นอย่าบอกนะครับว่าทำไม่ได้ แล้วภาพต่อไปนี้ที่จะให้ท่านดูนี่ นะครับ จนกระทั่งจบการอบรมคน หกสิบแปด ทำเอง ก็ทำแบบคนโง่ๆ คนแก่ๆ คนหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ได้ เพราะฉะนั้นคนที่บอกทำไม่ได้ เดี๋ยวมาแข่งขันกันว่า หกสิบแปด อยู่ได้อย่างไร งงใช่ไหมครับ ผมไม่เคยตรวจสุขภาพนะ กลัวเจอ นะครับ ไม่ปรบมือเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเลย นะครับ เขาบอกว่าคนเราเกิดมาเนี่ยมันมีอดีต มีปัจจุบัน มีอนาคต คนเรามีอดีตไหมครับ อืม เขาบอกคนที่ตอบเนี่ยคนนั้นจะแข็งแรง แล้วก็เหมือนอาจารย์แมวคนที่ไม่ตอบเนี่ยคนนั้นจะตายไวนะครับ เพราะไม่ยอมพูด เพราะมันเริ่มขี้เกียจพูดแล้ว คนเรามีอดีตไหมครับ อ่า ปัจจุบัน อนาคต อันนั้นเขาบอกว่าคนเราเนี่ยให้สังเกตเพื่อนคนข้างๆนะครับว่าอดีตชาติเนี่ยเราเกิดมาเป็นอะไร ท่านมองคนข้างๆเนี่ยท่านจะรู้ว่าอดีตชาติเนี่ยคนเหล่านี้เกิดมาเป็นอะไร รู้จักงูจงอางไหมครับ รู้จักไหมครับ เอออย่ายักหน้าสิคะ รู้จักไหมครับ อ่า งูจงอางมันหวงอะไร เออ เพราะฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ใครที่นั่งกอดกระเป๋าอยู่นั่นแหละ อดีตมันเคยเป็นงูจงอางมาครับ มันไม่ทำอะไรนั่งกอดกระเป๋าทั้งวัน มีเงินอยู่ยี่สิบบาทก็กอดอยู่นั่นแหละ ที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่อะไร เพราะเดี๋ยวมันจะมีการปรบไม้ปรบมือกระเป๋ามันเกะกะ ก็วางไว้ด้านหลังพิงไว้ก็ได้นะครับ โอเค มาต่อนะคะ เขาบอกว่าสิ่งสำคัญ แนะนำตัวเองก่อนภาพนี้ ผมมาอบรมให้กับชาวเพชรบูรณ์นะครับ พออบรมเสร็จนะครับ ผู้อบรมวิ่งมาหอมอาจารย์แมวกันคนละฟอดสองฟอด วันนี้อาจารย์แมวคงไม่เสียความบริสุทธิ์นะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ชาวเพชรบูรณ์เคยเจออาจารย์แมวแล้วนะครับ ต่อมาเขาบอกว่าความภูมิใจครับที่ อาจารย์แมวได้มีส่วนร่วมเนี่ย ผมทำงานให้กับท่านนี้ครับ นะครับเดือนเดือนหนึ่งผมเข้าในเรือนจำประมาณ สามสี่ ครั้งไปอบรมให้กับผู้ต้องขังในหัวข้อคืนคนดีสู่สังคมทำงานให้กับพระองค์ท่านวันนี้ผมได้ทำงานตอบแทนแผ่นดินแล้วครับ อืม ผมเคยไปอบรมนะอบรมแต่ไอ้หนู มันอย่าให้ยายทำอะไรเลย ยายเข่าไม่ค่อยดี พอบอกเดี๋ยวมีการแจกของกูทิ้งไม้เท้าวิ่งไปแจกหน้าเลยมีไหม เยอะไหม เออพวกแก่ตอแหลทั้งนั้นแหละพวกนี้ มันแก่ไม่จริงไงนะครับ ขออภัยนะครับถ้าพูดอะไรไม่ไพเราะเรื่องที่สองเรื่องที่สองนะครับขออภัยนะครับเรื่องแดก พอเรื่องกินปุ๊บไม่ฟังอีลาคาลมกูแซงหน้ากอดเพื่อนเลยนะครับนี่คือหนึ่งพฤติกรรมแต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งสำคัญเราทำได้หมดยกเว้นแต่เราไม่ทำนะครับต่อมาคนไทยเมื่อเจอกันทำไงครับ ทำไงครับ อ่าเพราะนั้นเช้าวันนี้เป็นสิ่งที่เป็นมงคลคนไทยเจอกันก็สวัสดีกันหน่อยเวลาสนุกสนานก็ตบปรบมือไปด้วยนะครับร้องเพลงไปด้วยปรบมือไปด้วยแต่ไม่ต้องตบเอาเป็นแนวตายนะเกิดให้ความสนุกและเวลามีอะไรขึ้นที่จอเนี่ยท่านมองที่จอไม่ต้องมองคนหล่อๆคนนี้หรอก อารมณ์เสีย อ่ะมาร้องเพลงสวัสดีกันหน่อยหนึ่งสองสามสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกันอ่ะเธอกับฉันพบกันสวัสดีร้องเองสวัสดี จ้ะเธอ พบกันสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ อืมเวลาเราพูดสวัสดีนะหน้ามันจะยิ้มนะเพราะฉะนั้นเราอยู่ในชุมชนด้วยกันเจอกันเช้าขึ้นมาเนี่ยต้องสวัสดีกันท่านสังเกตนะครับเวลาคนพูดสวัสดีเนี่ยหน้ามันจะยิ้มดูอาจารย์แมวพูดสิสวัสดี สวัสดีแต่ไม่มีใครพูดหรอกสวัสดี นะครับพูดสวัสดีกันไว้นะครับนะอันนั้นเขาบอกว่าคนอยู่ด้านนี้นะครับบางทีมองไม่เห็นท่านก็ดูจอด้านนี้ได้นะครับดูจอด้านนี้ได้นะครับทางนี้ก็ดูตรงนี้ต่อมาเขาบอกว่า และช่วงต่อไปนี้เป็นเรื่องของกิจกรรมวิทยากรจึงจำเป็นต้องขออนุญาตหนึ่ง เรามาเปิดใจจะใช้เวลาไม่มากนักที่เราจะให้ทุกท่านได้รู้จักกันมากขึ้น สอง จะไม่สวมหมวกวันนี้ท่านมีบทบาทตำแหน่งหน้าที่อะไรไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำสตรีอสมอะไรก็แล้วแต่ถอดเก็บเอาไว้ก่อนเราจะไม่พูดถึงสาม เราพวกเดียวกันก็คือคนจังหวัด จังหวัด ใครอยู่เพชรบูรณ์ยกมือขึ้น ใครไม่อยู่เอามือลงเอาแล้วมาทำไมเนี่ย ก็เขาอบรมคนเพชรบูรณ์ไม่ใช่แล้วมาทำไมกลับไปเลย อารมณ์เสียจริงๆใครอยู่เพชรบูรณ์ยกมือขึ้น ถ้าใครไม่อยู่ยกมือไว้ เอ๊ะยังไงเนี่ย เริ่มสับสนกับชีวิตตัวเองนะครับอ่ะสี่เขาบอกว่าขออนุญาตทุกท่านอายุลดลงเหลือยี่สิบปี ห้าอาจมีการกระเซ้าเย้าแหย่หรือคำพูดที่ไม่เหมาะสมไปบ้างไม่ได้เจตนาเป็นอย่างอื่นขอย้ำนะครับอาจมีการคำพูดที่ไม่เหมาะสมแต่เพื่อให้เกิดความสนุกก็ต้องขออนุญาตท่านไว้ก่อนทั้งหมดถ้าท่านให้วิทยากรได้ช่วยปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณครับเพราะฉะนั้นว่าหลังจากนี้ทุกคนจะอายุเหลือเพียง เหลือเพียง อ่าเขาขอยี่สิบมึงจะขอยี่สิบห้าอีกอารมณ์เสีย เออผมขอยี่สิบอะ เออผมขอยี่สิบให้ได้ไหม อ่าได้แล้วจะบอกยี่สิบห้าเดี๋ยวเคลี้ยงด้วยไม้เลย อารมณ์เสียเพราะนั้นวิทยากรหกสิบแปดวันนี้วิทยากรก็จะลดเหลือยี่สิบครับท่านเราจะได้ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับต่อมา วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันระหว่างวิทยากรกับผู้นำชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้เราคงพูดได้ว่าเราคือคนบ้านเดียวกันก็คือคนจังหวัด จังหวัด เพราะนั้นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ร้องเพลงนี้ให้ผมฟังหน่อยถ้าคนเพชรบูรณ์ร้องเพลงนี้ร้องไม่ได้เดี๋ยวท่านลุกขึ้นไปข้างฝาเอาหัวเคงข้างฝาสามทีผมเป็นคนจังหวัดสมุทรปราการรู้จักสมุทรปราการไหมครับ อืมเวลาเลือกตั้งแล้วมันโกงเก่งๆอ่ะ อย่าไปพูดถึงเขาไม่มีเวลาไปเข้าคุกอ่ะเรามาดูกันครับว่าเพลงเพชรบูรณ์เป็นเพลงอะไรอาจารย์แมวทำไว้เมื่อคราวที่แล้วที่มาอบรมมาดูครับว่าเป็นเป็นเพลงอะไรเอ๊ะเราจะร้องได้ไหมเนี่ย ช่วยกันร้อง เนินสไลด์ ละเมียดละไมและอ่อนละมุน นี่คือเสน่ห์แห่งเพชรบูรณ์มีสิ่งแวดล้อมพร้อมมูลสมบูรณ์ด้วยวนาลี เขาค้อชวนฝัน โอ้ยชาวเพชรบูรณ์ร้องกันเสียงดังน่าดูเลย น้ำหนาวเย็นฉ่ำด้วยน้ำไมตรีป่าสักคือสายนาทีหล่อเลี้ยงชีวีไม่มีสิ้นสูญ หวานมะขาม ทั่วถิ่นสยาม งามคือเพชรบูรณ์ ไม่เคยเห็นใครงามกว่า ฉันเทิดฉันทูลแม่เพชรในไกล จอดแล้วใจฉัน ร่อนเร่หารักมานานจงโปรดให้ทานรักหน่อยได้ไหม ฉันคนหลงทางจากแคว้นแดนไกลโปรดเธอถนอมดวงใจจะขอยอมตายอยู่แทบตักเธอ เอาปรบมือตามจังหวะหน่อยสิครับ รอบที่สองต้องร้องให้ได้นะใครร้องไม่ได้อายเขาไม่เนี่ยเพชรบูรณ์ร้องจังหวัดตัวเองไม่ได้ผมไม่อายหรอกหน้าด้าน อารอบสองร้องเอง หวานมะขาม เพชรบูรณ์ไม่เคยเห็นใครงามกว่า ฉันเทิดฉันทูลแม่เพชรในไกล จอดแล้วใจฉัน ร่อนเร่ จงโปรดให้ทานรักหน่อยได้ไหม ฉันคนหลงทางจากแคว้นแดนไกล งงละสิ งงละสิกูเกิดมาตั้งอายุหกสิบกูยังไม่เคยได้ยินเพลงนี้เลย เห็นไหมครับเรื่องของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยสนใจหรอก เป็นพฤติกรรมของมนุษย์หนึ่งอย่างนะครับถามว่าเรื่องใกล้ตัวเนี่ยไม่รู้หรอกแต่ถามว่าอีเนี่ยมีผัวกี่คนกูรู้หมด เรื่องชาวบ้านกูรู้หมดเนี่ยอีนี่เมื่อคืนผมกระเซาะกระเซิงเมื่อคืนมันคงไปนอนกับผู้ชายมาละสิ เรารู้อย่างเงี้ยแต่เรื่องตัวเองไม่รู้แต่สิ่งสำคัญเดี๋ยวเพลงนี้อยู่ในซีดีเดี๋ยวอาจารย์แมวจะแจกให้ฟรี ยังไม่มีใครตบมือเลยกูขาย ให้ฟรียังไม่อยากได้เลยเพราะนั้นเดี๋ยวกูจะขาย อะไรนะ อ่าก็หมายถึงว่าตำบลท่านมันมีหลายหลายคนท่านก็รับไปแผ่นเดียวใครอยากได้ก็ไปอะไรกันต่อไง ไม่เห็นยากเลยเอาไปแผ่นเดียวใครอยากได้ก็ไปขอท่านนะขอไลค์ต่อท่านก็แจกไปเนี่ยอารมณ์เสีย นะครับอ่ะต่อมาเขาบอกว่าสิ่งที่อยากให้ท่านได้วันนี้คือสามสอเขาบอกการอบรมแต่ละครั้งนะครับท่านอย่ามานั่งฟังแล้วหัวเราะอย่างเดียวอะไรที่เป็นประโยชน์นี่อยากให้ท่านจดเก็บเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับสิ่งที่อยากให้ท่านได้สามสอคือหนึ่งสาระ สองนะครับ ส่วนร่วมแล้วก็สนุกสนานวันนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่ หมู่ไหนหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่เรารู้จักกันได้ไหม เออเราอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ทำงานร่วมกันเวลามีอะไรเกิดขึ้นหรือทำงานร่วมกันเราก็ขอความช่วยเหลือกันนะครับเพราะนั้นการสิ่งสำคัญ ต่อมาเขาบอกว่ามีผู้กล่าวไว้ว่าการอบรมสัมมนาแต่ละครั้งอะไรที่จำไม่หมดรู้ไหมครับต้องทำอะไรเขาบอกว่าจำไม่หมดก็จดสิครับ นะครับวัยอย่างเราเนี่ยบางทีมันจำไม่ได้ก็จดไปบ้างอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับเพราะนั้นและวันนี้ท่านจะเป็นผู้นำท่านไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้แล้ว ชีตเมื่อกี้ที่แจกไปเมื่อเช้าน่ะไม่ต้องเอาคืนนะเก็บไว้นะวันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่าอาเซียนอ่า อาเซียนคืออะไรวันนี้ประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอีกสองปีข้างหน้าท่านไม่รู้จักอาเซียนไม่ได้เลยนะครับวันนี้ท่านต้องรู้เรื่องอาเซียนแล้วอาเซียนคืออะไรอาเซียนก็คือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อ่าใครถามว่าอาเซียนคืออะไรท่านต้องตอบให้ได้นะครับคือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ชี้ที่แจกไปนะไม่ได้ม้วนใส่กระเป๋านะครับให้จดค่ะมีสมาชิกทั้งหมดกี่ประเทศ กี่ประเทศ ได้แก่หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าพูดบนจอนี่อ่ามีสิบประเทศหนึ่ง พูดพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ไม่มีใครตอบสิบเอ็ดช่วยด้วยไมค์เลยอ่าสมาชิกอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศ อาอาเซียนแปลว่าสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับวันนี้เรามาเรียนรู้คำง่ายๆหน่อยของคำแรกก็คือคำว่าสวัสดีนะครับมีใบเติมคำช่องว่างแผ่นหน้านะครับแผ่นหน้ายังไม่ตอบยังไม่ต้องเปิดไปแผ่นที่สองดูแผ่นแรกก่อนท่านจะได้รู้ท่านจะได้จดจำนะครับเรามาดูคำแรกว่า อินโดนีเซียสวัสดีเขาจะพูดว่า Selamat siang เติมคำลงในช่องว่างนะครับ Selamat siang อินโดนีเซีย เติมไปที่คะ Selamat siang บนจอนะเขาเขียนให้เห็นแล้วครับต่อมาประเทศที่สอง ประเทศที่สองฟิลิปปินส์จะพูดว่า Kumusta ka Kumusta ka นะครับ อ้าว เขาให้เปิดหน้าหนึ่งค่ะนี่ดูหน้าสอง อ้าวประเทศที่สาม มาเลเซียกับบรูไนมาเลเซียกับบรูไนเขาจะพูดภาษาคำเดียวกันสวัสดีคือคำว่า Selamat datang Selamat datang นะครับ